ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเมื่อนี้ก็ พบพ่อแม่นางสามล้านเนาะค่ะเพิ่นสายด่วนโทรมานะคะเนาะ เด็กเขาเป็นประจำได้อยาก ออกทางช่องนะคะมื้อนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะหลังจากห่างหายไปโดน สำหรับแม่นางสามล้านนะคะ FC ก็สิเคยหยินชื่อเสียงคุ้นเคย เลขแม่นางสามล้านเนาะ
จ้า
ค่ะสวัสดีแม่นางสามล้านจ้าหายไปโดนเนาะจ้า
จ้า <laughs> ห่างหายเกี่ยวสิเป็นปีแล้ว
เอ้ย FC คิดฮอดอยู่จ้า
เพราะว่า ขึ้นฮอดบ่
คิดฮอด
คือว่า กันแม่กะโอ๊ยบ่กล้าโทรไปนั่นเพราะว่าเลขแม่มันก็เข้าดีลงให้เขาเจ้ามันเข้าสายด้วยแม่เบิกทรัพย์
<laughs> โอ
สายธรร้มดามันก็เข้าเด้
เลขลับบ่จ้าเนี่ย
เลขลับของแม่ว่าเลขคำนวณดอก
รับวงใน
เลขลับ แล้วมันก็เข้าตลอดแต่ว่าแม่ก็เบิ่งของเบิกทรัพย์เพราะว่ามันมีเบอร์มันสิดีขึ้นของแม่นะแม่นบ่
จ้าจ้า
ก็ติดตามกันมาตลอดแล้วแม่ว่าแม่สิไป อำเภอไชยวานอยู่แต่ว่าไป ในภายอาทิตย์หน้านี่ล่ะ
แม่มาแวเด้อ
แม่อันตัวมันจังมาถามว่าอยู่ไสอยู่บ้านหนองตะไก้บ่
อัน จับ GPS มาก็ได้ล้านพญานาคแม่เบิกทรัพย์ว่าสิ
โอ
ตำบลสร้อยพร้าวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดร
้
มันถือขึ้น
นั่นล่ะ
GPS อยู่
แม่นั่นล่ะแม่ว่าสิไปธุระก็เลยถามเบิ่งเห็นเบิ่งได้หันเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ จ้าแต่ว่าวันที่24นี่ลูกบ่อยู่
สิไปไสล่ะ
ไปมันลูกไผ่
แม่ลูกไผ่อยู่ไสอีกแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่ตั้งสนามบิน
โอ้ยจะเป็นยากว่าผู้ใดก็ได้
จ้า <laughs>
ก็
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
พูดเสนีย มาเจ้าสิเอาอยู่บ่แนวทางแม่น่ะ
สิได้ เอาจ้าคันแม่มากก็สิได้เห็นหน้ากันพร้อม
โอ้เขาจะอยากได้ยุ่นบ่ เอาแนวทางแม่กับบ่หลายตัวนี่เบิกทรัพย์แต่ว่าผม
อัน เดี๋ยวอันแม่
ลงมื้อนี้คือเพิ่นเอาสายธรรมดามาให้ลง
ฝันบ่ฝันเกี่ยวบ่ได้เลขมา
ฝัน วันนั้นฝันน่ะไปถือเบิดตัวถือทั้ง85พุ่นล่ะ
ปาด
ลงให้ซ่องนะเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ได้มาเทศแค่แม่แม่
นั่นแม่
นั่นล่ะ
งวดนี้ฝันไป
แต่ยังว่างวดนี้เมื่อคืนเอาเลขมาแล้วหลดฝันแม่เบิกทรัพย์คันแม่ฝันเนี่ยสิเลขมันสิมีศูนย์เด้
นั่น ฝันว่าจังไดแม่
คือมันสิเกี่ยวกันบ่
ก็สิบ่เกี่ยวอยู่บ่คันได้เลขมาน่ะ
เมื่อคืนนี่รถฝันยังว่าเบิกทรัพย์แม่น่ะรถฝัน รถฝันว่าแม่ลุยน้ำไปพ่อเด็กน้อยผู้หนึ่ง
อืม
นั่นละงวดนั้นแม่ฝันยังสิเลขเป็น063ตัวเก่าแม่
063
เอองวดนั้นมันออก063แม่ฝันว่า แม่ไปกับเด็กน้อยล่ะนะแม่เอาเลขมาการคือวิ่ง3กับ6ที่งวดนั่นน่ะ
อืมอืม
เออนั่นล่ะ มันก็เป็นยังซี่แต่ที่ก็เอาไปให้ FC เพิ่นน่ะเบิ่งคันผู้ใดเห็น บ่มักการทานแม่นบ่
ค่ะค่ะ
เบิกทรัพย์กับโอปออย่ามักตามาใส่กับแม่ดิแม่นบ่
<laughs> แม่นอันแต่ว่าถ้าเกิดฝันจังซี่มันสิมา
มันมามีศูนย์แม่
603 ศูนย์หยังแม่
เดี๋ยวแม่สิลงให้ดอกคันแม่ฝันจังซี่เลขที่นี่มันเข้าแล้วดิเบิกทรัพย์
บ่แม่นเด็กเข้าแล้วบ่ซั่นนะแม่
เออฝันเมื่อคืนนี่เราตื่นขึ้นมาได้มาแก้ให้ ซุม FC ในไลน์7-8คนฟังอยู่
อืมอืม
นั่นล่ะแม่ก็บ่ได้โทรหาจะเจียเนาะย่านว่าแนวนั้นแนวนี้เมื่อนั้นไปหาปู่ดาวกับ
เอาโทษแล้วจ้า
ว่าเบิกทรัพย์ก็ไปหันบ่
ไปอยู่อันภาคหลังๆยากบ่ทันได้ไป
เออนั่นแหละ
จ้า
ก็เลยถามอยู่เพิ่นก็มาหาแม่อยู่พี่อยู่ศรีบุญเรืองพี่
จ้า
เออเมื่อนั้น แม่ไปส่งเพิ่นแม่ได้นั่งโดยสารขึ้นมาเวลาเบิกทรัพย์
<laughs> วิ่งนี่เป็นจังไดแม่แม่นคือเก่า
ว้าย แม่นก็เก่าบางเที่ยเขาสองตัวพร้อมกายเพิ่นอัน ไปจัดไว้เดี๋ยวแม่เจ้าลูกให้เด้อ
อันวิ่งตัวใดแม่งวดนี้
วิ่ง2กับ4
วิ่ง2กับ4ไม่หลุดเลยใช่ไหม
บ่รูดบ่รูดของแม่บ่รูด
โอ้คักคัก
อัน จับคู่มี20 40
20
40
40จ้ะ
125
สามตัวบ่
เออ125ให้เพิ่นตัดนำเด้อส่วนมากมันเข้าตัวตัด
1 2 5จ้ะ
นั่นล่ะมีแค่นี้ละเบิกทรัพย์เลขแม่มันบ่หลายตัวดอกให้เพิ่นได้เลขวิ่งคนอื่นมาแต่เพิ่นไปจับใส่
งวดที่แล้วแม่เขาตัวใดแน่จ้างวดที่แล้ว
เอา78ทางเดียวเดี๋ยว
อืม
คันเพิ่นไล่บ่เสียสิส่งให้เบิ่งเข้าเลขล่างเขาจะ43มาแล้วก็79 78เขาเบิด
อืม 79 78
นั่นนะแต่ว่ามันเป็นสายด่วนค่ะเจ้าแม่เบิกทรัพย์กันผู้ใดมากได้อย่างแต่ก็
จ้า
ค่อยโทรหาแม่มันบ่เพราะว่าสายธรรมดามันจะเข้านี่เลขน่ะ
โอ้อัน จ้า
เพื่อตัววิ่งบ่พลาดดอกมันสัญจรก็บ่พลาด
คือเบอร์โทรนี่สิลงไว้
ให้คืนตัวนี้เออคัน FC เพิ่นของใจก็เพิ่นโทรมาถามแม่ได้โตก็สิลงให้ตลอดนั่นล่ะ
จ้าจ้าให้เบอร์โทร FC ไปเลยเนาะ
เออว่าแต่บ่มีคนมาด่ามาเฮาคักมันบ่
ธรรมดาแม่อัน ย่ามเขา <laughs>
บ่เด้ก็ว่าให้เฮาคักก็ล่ะเที่ยงคำนวณแต่ว่าให้เฮาหยังเฮาบ่ได้คำนวณเป็นเฮาไปปล่อยตัวงวดได้บ่
เฮาบ่ได้คำนวณ มันมีเขามีหลุดธรรมดาละจ้า
เออนั่นล่ะก็เลยว่าเอาไปให้
บางเที่ยก็หลุดไปหน่อยเออเขาดูก็โอเคแล้วเนาะแม่เนาะ
เออเราได้บ่เห็นโทรหาแม่แม่เลยมาเบิ่งเบอร์บัดเนี่ยเอ้า
โอ้ยก็เกรงใจย่านว่ายาก
เบอร์ ทั้งยากยากอยู่เบิ่งแล้วรวยมากมื้อนั้นน่ะ
เออ
บ่ได้คุยฮอดน้ำเขาค่าลูกค้าลูกน้องสองคนก็บ่ไหว
อืมอยู่หนองบัวลำภูนี่บ่
นั่นล่ะคันพูด เออดูสิบ่เลี้ยงค่าน้ำมันรถบัดแค่500คันเลขเขาก็มาหาแม่เด้อ เอาบัดนี้แม่สิมีแนวทางของอันปู่อยู่อำเภอกุดจับสิเอาบ่
อืม เอาจ้าจ้า
เออแต่ว่าเพิ่นให้แม่เอามาเว้าอันมาลง
จ้าจ้า
อันคือลงคู่กันกับของแม่เลยเด้อ
จ้าจ้า
ปู่เพิ่นอยู่บ้านทางสามเพิ่นไป ผ่าตัดตา
ค่ะ
เออบัดนี้เพิ่นเลยลึงกับแม่แม่ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเพิ่นเพิ่นเลยลึง
อืม
บัดนี้ลึงแล้ว แม่เลยโทรไปหาเพิ่นเลยรู้จักว่าเพิ่นไปผ่าตาอยู่โรงพยาบาลอุดรที่ผามือพุ่นล่ะ
โอ้จ้า
เออบัดนี้เพิ่นก็เลย ว่าเพิ่นน่ะเป็นร่างปู่ศรีสุโธเด้
โอ้จ้า
เออบัดนี้เพิ่นก็มาให้บัดนี้ คนก็ถือนำเพิ่นแต่ว่าช่วงนี้น่ะ เพิ่นบ่ สะดวกที่สิให้เขาไปหาเพิ่นถ้าเพิ่นสะดวกแล้วแม่สิติดต่อไปดอก
จ้าจ้าเพิ่นให้
เออบัดนี้เพิ่น
เลขเพิ่นเข้าดูบ่แม่
เรียกเขาดูเพิ่นเอามาให้แต่แม่เนี่ยว่างหันแม่บ่ได้ลงให้ฝ่ายแม่เลยบ่ได้ลงของเพิ่น
อืมเสียดายแท้
เออบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาไป ลงเด้อไปแบ่งปันเพิ่นบัดเที่ยเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเพิ่นว่าเพิ่นต้องไปหาหมอเพิ่นอยู่ผู้เดียวไปบิณฑบาตบ่ได้เบิกทรัพย์
จ้า
เออเพิ่นเลยให้ผ่านแม่มาเอา เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวนี่เบิกทรัพย์
จ้า
275
275
ล่าง67
ล่าง67
เออนั่นล่ะเพิ่นไปเป็นร่างปู่ศรีสุโธกับอันนี้ล่ะอยู่น้ำเพิ่นมันเป็นวังตัวอยู่บ้านพังสามนะผู้ใดก็รู้จักเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกให้ไปสัมภาษณ์ซื่อๆแต่ว่าแม่น่ะลึงเพิ่นมาโดนแล้ว
ค่ะ
น่ะช่วยเหลือเพิ่นค่ารถค่าลาแม่ก็โอนไปให้ที่เบิกทรัพย์มาเพิ่นป่วยเนาะ
อืม จ้าจ้า
เออนั่นล่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นสะดวกแล้วแม่สิให้ไปสัมภาษณ์เด้อ
โอ้เพิ่นอยู่ทางไหนก็แม่
เอาเลยกูจับมาหน่อยเดียว
เพิ่นเป็นพระ
เออแต่ว่ากันไปนี่ก็เป็นคือว่าง ปู่ศรีสุโธและพญานาคอยู่ในศาลาพุทธ
โอ้อยากไปได้เนาะ
เออเดี๋ยวคันแม่เพิ่นว่าให้ไปเดี๋ยวสิบอกให้ดอกเด้อเพราะว่าเพิ่นติดต่อกับแม่อย่างเดียว
เพิ่น จ้า จ้า เพิ่น
เออนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าเอาไปแบ่งปัน FC ในเด้อจีนางว่าซั่น
อืม
ยังว่าแม่ได้บอกว่าคันจะไปถ่ายถ้ำก็ค่อยไปถ่ายถ้ำเพิ่นเพิ่นอยู่ในผังพุทธ
เพิ่นให้ไปท่ายอยู่บ่จ้า
บ่ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นตาเพิ่นเศร้าน่ะใส่ไปถ่ายดอกให้ไปนั่นเพิ่นโลด
จ้าจ้าเขาค่อยอันอาศัยแม่นางเอาเนาะ
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าก็เอาไปเบิ่งกับปฏิว่า
จ้าเป็นแนวทาง
ล่ะคันมีอีหยังก็ติดต่อแม่มาเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน้
โอ
ถ้าเพิ่นให้สัมภาษณ์เพิ่นสิเอาเบอร์โทรเพิ่นลงให้
ค่ะ จ้า
เนาะเอาตามบ่มากก็
บ่มากะพาน
ผ่านไปงวดหน้าค่อยซื้อก็ได้แม่นบ่เบิกทรัพย์เพิ่นว่าบ่เสียล่ะ
จ้าเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสอบจังตามเอาง่าย
ล่ะ เออเป็นแนวทางเอา ซั่นล่ะแม่บ่มีหยังเด้อแม่สิไปงานแต่งจังหวัดเลยเด้อ
ๆโอ้ค่ะขอบคุณคุณแม่นาง3 ล้านมากค่ะ
จ้า